ตีทีเดียว สวย โดน
เดี๋ยวเจอหัวหัวม่วง
โดน เฮ้ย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 โดนโดน เล็กเซียวหง
เฮ้ยนี่ไงไอตัวเซฟ
โอ้โหนี่เราบอกเออ
ไอ้นั่นน่ะแม่มัน แม่นโมเฮ้ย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 ค่อยๆเล็กเล็กอย่าอย่าแรงมากค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นๆใจเย็น ตะเล็กโดนแล้วนะครับตะเล็กโดนแล้ว ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เอามาเอามา
ตัวตัวเอาเอาสวิงออกเอา
โอ้ยเฮ้ยเรือเราโอ้โห
โอ้
จับเลย
สวัสดีครับนานานะครับที่ชื่นชอบในด้านกีฬาตกปลานะครับวันนี้นะครับมากันนะครับ นาเล็กซันเดอร์นะครับ มือหนึ่งห้วยเสน่ห์นะครับป๋าอ้วนนะครับ แล้วก็น้ำเปรมนะครับ ฉายาสับลอยนะครับ
ฮะ
อีกคนหนึ่งก็เป็นอ่า อ่าพี่ มาจากต่างประเทศนะครับ
โอ้เขมิ้น
นี่ครับเราก็มาอยู่กัน ในอ่างเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ ไปครับ
กินกัดนะ
เอาเลยครับเอาเลยครับ ยืนเลยยืน
ทำไมมันตื่นวะ
ตื่นแต่เช้าแล้ว
มองไม่เห็นเลย
เฮ้ยเอาตัวไหนวะที่นี่
ดี สวยป่ะ
โยนไป
บีแบดเหรอ ปิดเบรกหรือยัง
ไม่ได้ปิด
โดน
ผมว่าโดนลูกก่อนไหม
กัดไหม
เอาตัวไหนวะ
สาหร่ายเต็มเลยนะตรงนั้นอ่ะ
กูใส่ตะขอสามทางมาด้วยเมื่อกี้
ตีเปมตีขึ้นแล้ว สวย
โดนในเปรมมั้งงานนี้
สาหร่ายมาเป็นกอเลย
ตีโอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตีทีเดียว
บอกออกมา
สวย โดน
เดี๋ยวเจอหัวหัวม่วง
โดน เฮ้ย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 โดนโดน ลูกมันลูกมัน
มึงจะปั่นกูอีกกูตื่นเต้นไอ้เหี้ยเลย
ลูกมัน
โอ้โหยังยังไม่นี่ไม่เคยกูกูตื่นเต้นเลยโอ้โห
ในเรือผมจะมาจูบมาแล้วนี่ ขึ้นมาบอก
ระวังสายระวังสายเดี๋ยวเดี๋ยวมันพันใช่เลยหรอ
ลูกนั่นน่ะ
ชนเหยื่อกูตึ๊ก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 เลยเหี้ย
ไม่ไม่ชนนะกัดเล็กลูกมันกัดเออ
โอ้กัดเลย ตื่นเต้นไอ้เหี้ย
เต็มเลยใช่ไหม
ไหนวะเหี้ยไปทางไหนวะ นี่หรอ
เดี๋ยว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 ได้เจอหัวม่วง
ยังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ผมใกล้ไปหรือเปล่านี่
ไม่รู้
ไม่รู้
มองเองด้วย
ไหนวะ ไม่น่าใช่
มองไม่เห็นเหมือนกันหมดเล็ก
เมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้เอง
กูเล่นสแมัชไม่ได้อีก
เล่นสแมัชไม่ได้
สแมัอะไรสแมัทมอไซค์บอกสแมัท
ใช่หรอไปทางนู้นหรอไม่ใช่
อยู่นี่ อยู่นี่ครับ
นี่นี่ที่เดิมเออน่ะที่เป็นตี
แล้วก็พันสายกัน
เดี๋ยว กดผิวน้ำไหม
นี่ไงอยู่ตรงหน้านี่
เต็มลากสไลด์มากูไม่กล้าตีเลย ไอ้ยี่สามทางด้วยแบบอยู่
สาหร่ายเด้อที่มันขึ้นเมื่อกี้
อ๋อ
สาหร่ายเด้อ
ตรงสาหร่าย
นี่เลย
หัวปลาไหลเก็บเลยพี่หัวปลาไหลอ่ะ เคาะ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 ปล่อยจม โดน
ตีแค่ใช่ไหม
อืมตีแช่
ปรับยัง
ปรับแล้วลองตีดูสิลองลองหันไปตีข้างหลังดู
ไหนวะ
กรุย กรุย
โอ้โห แต่ละคน
น่าน่าเกรงกว่าผมอีกนะนี่
โอ้ย อยู่นี่นี่
นี่นี่นี่เล็กดิ สวยไม่มีสาหร่ายด้วยเออ
ไหนวะ
เดี๋ยวไหนผมกอก่อน เอาเอาเลย แต่อ้วแต่อ้วแม่งเอาอะไร
อ้าว
ตบเด้อบอกไว้ก่อนตบแล้วเด้อเมื่อกี้
ใช่ไหม
เปล่า ก็ดูฟองเอาวะ
ใช่ไหม
ใช่ครับตบแล้วเด้อ
เหรอ
เราตีใกล้ไปไหมเนี่ย
พี่ว่าคนแรกเลยที่โดนน่าจะไอ้เล็ก
ใช่ไหม
ลูกมันนะ
ไอ้เหี้ย
ดิ
เว้ย
ไอ้กูว่าใกล้เกินว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันตื่นว่ะ
เออว่ะ ตื่นดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวร้อยมันผ่านนี่ก่อน
หนีมันหนีมัน
ไอ้แปลกใช่ปะทำไมยืมมาอยู่แค่เนี้ย
ที่ที่ที่
เล็กตี สวย
ครับพุทธ
กันไหม
โล่งเด้อโล่งเด้อ
เงียบกิ๊บเลยอะ
ตีไปตัวตีไปด้วย ตัวไม่ตีอ่ะ ตีเลยไม่ต้องห่วงผม
ใจเย็น
ไม่เย็นหรอกมันร้อน
กูใส่นี่ไม่ได้
ตีเล็ก สวย
โอ้โหของใครนั่น
สวย
ของโจรนี่เลยเว้ย
ของโจร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลุมชะอำมัน
เดี๋ยวได้เจอหัวม่วง
หัวมองตีไก่นะ
นะ เจอหัวม่วง ขึ้นสองรอบไปดิ
วนวนวน ตีวิ่งแม่จิบ สวยสวยสวย โดนไม่ใครก็ใครแหละ ผมขอท้ายสุดเลยนะ
เอาละ ในที่สุดกูเห็นแล้ว
อะไรอะไร
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อะไร
ตี
เหี้ยมัวแต่ปรับเบ็ด เฮ้ยไม่ปรับเบ็ดดิ เดี๋ยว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 
เฮ้ยนึกว่าโดน ถึงไหมเล็กตีถึงไหมขนาดไหน
ไหน
ไม่ถ้าขึ้นแบบตรงเมื่อกี้ถึงไหม
เกินเนี่ยกูตี
ได้อยู่เนาะ
เออ
ตัวตีถึงอยู่เนาะลองนี่ลองเทพอยู่แล้วเนาะตี
เต็มเต็มปัง
สวย
ขอผมขอก่อนเด้อ อุ้ยกรึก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 เลย
โดน
อะไรกรึกกรึกกรึก
ป่าลูก
ฮะ
ลูกมัน
ลูกมันน่ะ
ไปใกล้กว่านี้ เนาะ
พุทธ
เบิร์ด
ทำไมเรือตะโคเดียววะ
ไอเมื่อวานไงเมื่อวานหลุดไง เมื่อวานตะขอติดไปด้วยไง
จมไหมนี่
ไม่จม
อันนี้นะนี่
เอาดิเอาไหนเอา
อันนี้จมอยู่เนาะ ไอ้เนี้ย
จมจมกัน กดว่ะ
ผ่านลูกมาน้องเมื่อกี้กรึกกรึกกรึกหายเลย
อุ้ยจิบเฮ้ย โอ้เห็นไหมแม่มันจิบนั่นน่ะน้ำพุ่งเลยอ่ะเมื่อกี้ มีการเร็วชิบหายเลยว่ะ
มีอาการเร็วกว่าเมื่อวานอีกเนาะ
มันต้องโดนลุมสกอมบอ <laughs> ลุมชาม เดี๋ยวพาไปใกล้ๆหน่อย เล็กซันเดอร์กูหวดไกลเกินไป
ชื่อเล็กทันเดอร์
ฉายาเก่ามันเล็กเซียวหง
อะไรนะเกี้ยวหง
<laughs> เล็กเซียวหง
เฮ้ยนี่ไงไอ้ตัวเซฟ โอ้โห
มาอยู่นี่แล้วบ่
เออ
ไอ้นั่นน่ะแม่มัน แม่นบอกเฮ้ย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 ค่อยๆเล็กๆอย่าอย่าแรงมากค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอาเอาอยู่เอาอยู่ค่อยๆเล่นใจเย็นๆใจเย็น
ค่อยค่อยเล่น
ตะเล็กโดนแล้วนะครับตะเล็กโดนแล้ว ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น ระวังระวังหลุดค่อยๆเล่นเออเก็บไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยค่อยๆเล่นอย่าให้สายย่อน
เอาเอามาเอามามา
ตัวตัวเอาเอาสวิงออกแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเรือเราโอ้โห
โอ้โห
ตัดได้ ตัดได้ โอ้
โอ้โห
ทำไงที่มันมุดแล้วเนาะ กูก็ลังไปอยู่เงี้ย
ยี่ประสบการณ์เนี่ยใช่ไหม
โอ้โหเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับไปแล้วครับ
ไม่ไม่ทำไงมันมันมุดหลังกูลังอย่างงี้ไม่ได้ดึงเลยนะ ไม่ได้ดึงเลย
เกิดความ เกิดความวุ่นวายนิดหนึ่งครับผม
โอ้
โอ้โหแล้วมันจะกัดอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปตามชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ดูครับไถดินสะบัดเหยื่อแล้วนะครับนู่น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  โอ้โหไม่เล็กนะครับ ไปแล้วครับผม
ลังไม่เฉยนะเมื่อกี้ มันมุดเนาะมึงดูไปนู่นแล้วเหี้ย
น่าเสียดายครับผม
อันแม่งอยู่เงี้ยเอ๊ะ
เออลังไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ดึง
โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับ
ผมว่าต้องพักเลยแหละ
ไปครับ
ว่าต้องขึ้นฝั่งนั่งเล่น
อยู่นี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ไปอ้อมดักนู้นให้ ได้ไม่ต้องพายมันเหนื่อย หรืออย่างเหนื่อย
ตัวตัวระวังตะขอด้วยตัว
มานี่เลย ดื้อ
กูไม่รู้จะไปทางไหนเลย
หมดไปเลย <laughs> ที่เดิมที่เดิมสาลาย ที่เดิมที่เดิมวนแล้วไปวนแล้ว ถึงไหมเล็กถึงเนาะ
โคตรสบายแม่งจริงๆเลย
เดี๋ยว ถึงไหนแล้วเนี่ย นี่นะครับ หลังจากที่หลุด ที่ขาดไปเมื่อกี้นะครับเมื่อเช้านะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นฝั่งแล้วครับ สงสัยจะไม่เอาง่ายๆนะครับ ต้องตามกันมาหลังนะครับ ตอนนี้ก็ทำการ เก็บอุปกรณ์แล้วนะครับไม่ไหวแล้วโอ้หมดแรงกันทุกคนแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ก็ถือว่าหลุดไปครับเดี๋ยวไปเจอกัน คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ